กระเช้าสีดาคัมแบ็กวันแรกส่อดราม่าซะแล้ว เกิดเรื่องชวนหัวเสียทำชาวเน็ตบ่นอื้อกำลังออกอากาศให้รับชมกันอยู่ในขณะนี้สำหรับละครเรื่องดังที่โดนพิษโควิด -19 จนหยุดออกอากาศชั่วคราวอย่างกระเช้าสีดาช่องวัน 31 เรียกว่าถึงห่างหายไปหลายเดือนแต่กระแสก็ยังปัง แฟนละครรอติดตามชมกันเพียบ เหตุตัดจบในช่วงลุ้นอยากดูรอตอนต่อไปมากๆ อย่างไรก็ตามหลังคัมแบ็กกลับมาออกอากาศใหม่อีกครั้งในวันนี้กลับเกิดประเด็นดราม่าเบาๆ เหตุทำแฟนละครบางส่วนหัวเสีย พอนึกว่ากระเช้าสีดาจะฉายต่อตอนจากที่ตัดจบไปทันที แต่ที่ไหนได้กลับมาฉายย้อนเรื่องเก่าตั้งแต่ EP แรกเลยทีเดียว จนทำเอาเหล่าชาวเน็ตบ่นกันสนั่นทวิตเตอร์ว่า อ้าวเฮ้ย ทำไมไม่ตรงปก อย่างไรก็ตาม ถ้าได้ติดตามรายละเอียดดีๆ จะทราบว่าทางทีมงานมีการแจ้งเป็นระยะว่าการคัมแบ็กของกระเช้าสีดาครั้งนี้ จะเป็นการฉายย้อนมาตั้งแต่เริ่มต้น เพื่อให้เรื่องราวไม่ขาดตอน และเพื่อให้ผู้ชมหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยรับชมได้ดูรู้เรื่องด้วย ส่วนแฟนเก่าๆที่ถือว่าเป็นการทบทวนความจำกันไปในตัวแล้วละกันนะจ๊ะ